รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สหกรณ์คือเจ้าของร่วมกัน สมัครสมานสามัคคีจุนเจือ ทุ่มแรงงานเทแรงใจช่วยเหลือ พวกเรามีพลังใจเหลือเฟือ ช่วยกันคิดเพื่ออนาคตของเรา สหกรณ์เราทำงานร่วมกัน ทั้งเธอและฉันมุ่งมั่นพัฒนา ไม่ย่อท้อ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับบทบาทสำคัญอย่างหนึ่งนะครับที่กรมส่งเสริมสหกรณ์พยายามจะเข้าไปส่งเสริมกับสมาชิกสหกรณ์ทั่วประเทศนะครับนั่นก็คือหลักการที่เป็นเจ้าของร่วมกันแต่ขณะเดียวกันนะครับก็เป็นลูกค้าไปด้วยครับนั่นก็คือหลักของ Co-owner and Customer นั่นเองนะครับซึ่งหลักการนี้นะครับท้ายที่สุดแล้วนะครับผลกำไรผลประโยชน์ที่ได้ก็จะตกไปยังสมาชิกที่เป็นเจ้าของนะครับรวมไปถึงก็จะนำไปใช้เป็นกองทุนพัฒนาให้ระบบสหกรณ์นั้นดียิ่งขึ้นต่อๆไปด้วยนะครับและนี่ก็คือรายการสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนานะครับที่เราจะมาพบกับท่านผู้ชมเป็นประจำแบบนี้ครับทุกเช้าวันพุธตี 5:30 เป็นต้นไปทางช่อง 11 นะครับเพื่อที่จะเป็นช่องทางในการกระจายข้อมูลข่าวสารอันเป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกสหกรณ์ทั่วประเทศครับ ท่านผู้ชมครับสินค้าส่งออกที่สำคัญนะครับที่สร้างรายได้เข้าสู่ประเทศปีละมหาศาลนะครับนั่นก็คือผลไม้ไทยนั่นเองครับแต่ทุกวันนี้พบว่ายังมีเกษตรกรอีกจำนวนไม่น้อยนะครับที่ยังขาดการเข้าไปส่งเสริมเข้าไปดูแลในการปลูกผลไม้ให้ได้มาตรฐานและก็ตรงกับความต้องการของตลาดครับเพราะฉะนั้นนะครับรายการของเราในวันนี้ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการนำหลักการสหกรณ์เข้าไปใช้ในการส่งเสริมให้เกษตรกรนั้นปลูกผลไม้ให้มีคุณภาพและก็ตรงกับความต้องการของตลาดรวมถึงได้มาตรฐานในสถาบันเกษตรกรด้วยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปติดตามกันนะครับช่วงนี้ผมมีตัวอย่างของรายการมาได้ชมกันก่อนนะครับแล้วก็ไปต่อกันที่กิจกรรมดีๆที่สมาชิกสหกรณ์ร่วมกันทำขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
ตลอดระยะเวลาอันยาวนานที่ผ่านมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงประกอบพระราชกรณียกิจ อันเป็นคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติและปวงชนชาวไทย ในด้านต่างๆ อย่างมากมาย ด้านการสหกรณ์ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่ง ที่พระองค์ให้ความสำคัญในการพัฒนางานสหกรณ์มาอย่างต่อเนื่อง ดังจะเห็นได้จากการที่พระองค์มีพระราชดำริเกี่ยวกับการให้นำการสหกรณ์เข้าไปส่งเสริมในพื้นที่ต่างๆ ศูนย์สาธิตสหกรณ์โครงการหุบกระพงจังหวัดเพชรบุรี เป็นอีกหนึ่งโครงการที่เกิดขึ้นจากพระอัจฉริยภาพ และน้ำพระทัยอันเปี่ยมล้นของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระองค์ทรงเข้าใจในความเป็นอยู่ของราษฎรอย่างลึกซึ้งและกว้างไกล
โครงการตามพระราชประสงค์หุบกระพงแห่งนี้เป็นแหล่งให้การศึกษาการส่งเสริม และเผยแพร่ความรู้ต่างๆ ให้กับเกษตรกรนักเรียน นักศึกษาและประชาชนทั่วไปครับ
ศูนย์สาธิตสหกรณ์โครงการหุบกระพงยังเป็นแหล่งการศึกษาเรียนรู้ให้กับหน่วยงานต่างๆและบุคคลทั่วไปได้มีโอกาสเข้ามาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในด้านต่างๆที่มีอยู่มากมายเพื่อนำไปปรับใช้กับหน่วยงานของตนเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนาอาชีพด้านการเกษตรและสหกรณ์การรวบรวมความรู้ด้านการสหกรณ์โดยมีการจัดแสดงกิจกรรมในรูปแบบของนิทรรศการถาวรและการจัดแสดงกิจกรรมต่างๆอีกมากมาย และที่สำคัญทางศูนย์สาธิตสหกรณ์โครงการหุบกระพงแห่งนี้ยังได้มีแนวคิดในการส่งเสริมและสนับสนุนให้สมาชิกในชุมชนรวมกลุ่มเพื่อทำอาชีพเสริมเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับตนเองอีกด้วยค่ะ
เราก็อยู่ในพื้นที่ของท่าน ก็อยากจะทำอะไรให้ท่านแบบว่า ถึงจะไม่มาก แต่ก็ถือว่าสิ่งที่เราทำแล้วมันเกิดประโยชน์ มันดีต่อชุมชนเรา ไม่ใช่ว่าท่านมาช่วยเหลือเราให้เรามีที่อยู่ที่ทำมาหากินแล้วเราก็จะแบบ ไม่เชื่อฟังท่าน แล้วก็จะทำฟุ้งเฟ้อไปกับสิ่งภายนอก
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างใหญ่หลวงที่ได้ทรงพลิกฟื้นผืนแผ่นดินอันแห้งแล้งในหุบกระพงให้กลายเป็นผืนแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยประกอบอาชีพตลอดจนยกฐานะความเป็นอยู่ของเกษตรกรในพื้นที่ที่มีความยากจนไม่มีที่ดินทำกิน ให้มีอาชีพที่มั่นคงและมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นตลอดมา
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ถ้าวันนี้เราขับรถไปแถวภาคตะวันออก จะเห็นใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนภาคตะวันออก แตกต่างกับปีที่ผ่านๆมาอย่างสิ้นเชิง ปีนี้ผลไม้ออกสู่ตลาดตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นมา มังคุดเปิดตลาดมาก็130 บาทต่อกิโล ทุเรียนหมอนทองเปิดตลาดมาก็50 บาท 40 บาท ลดต่ำลงมาขณะนี้30 กว่าบาท ขณะเดียวกันเงาะเปิดตลาดมาก็10 กว่าบาทต่อกิโล เข้าใจว่าพี่น้องที่อยู่ภาคตะวันออกก็คงมีความสุขนะครับยิ้มแย้มแจ่มใส อย่างไรก็ตามเนื่องจากสภาพดินฟ้าอากาศปีนี้นั้นค่อนข้างแปรปรวน ฝนตกไม่หยุด แล้วก็ตกมาเป็นลำดับตกตกหยุดหยุดทำให้ต้นไม้ ทุเรียนก็ได้นะครับ ต้นเดียวกันอาจจะมีทั้ง 4-5 รุ่น รุ่นแรกเก็บเกี่ยวไปหมดแล้วรุ่นที่2กำลังจะขยายตามมา ราคาก็อาจจะขึ้นลงขึ้นลง ความไม่แน่นอนทั้งหลายทั้งปวงนี่แหละครับที่ทำให้ภาครัฐโดยเฉพาะยิ่งกรมส่งเสริมสหกรณ์ ต้องมีการเตรียมการเพื่อให้ความช่วยเหลือแก้ไขปัญหากับพี่น้องสมาชิกสหกรณ์ที่เป็นชาวสวนผลไม้ นอกจากผลไม้ภาคตะวันออกรวมทั้งพี่น้องที่อยู่ทางภาคใต้ที่ทำผลไม้ด้วย กองทุนพัฒนาสหกรณ์ตั้งขึ้นมาเพื่อให้ความช่วยเหลือในการดำเนินการเรื่องนี้ โดยท่านผอ.บุญโชสมทรงนะครับในฐานะที่กำกับดูแลการบริหารกองทุนได้เตรียมเงินไว้แล้วประมาณ200 ล้านบาท เพื่อจะเข้าสู่ระบบในการบริหารจัดการผลไม้ ของภาคตะวันออกหรือภาคใต้ตามมาก็ตามนะครับ ผมได้มอบหมายให้ทางท่านผอ.นิกิจซึ่งรับผิดชอบในฐานะเป็นผู้อำนวยการสำนักพัฒนาธุรกิจสหกรณ์เนี่ยเข้าไปกำกับดูแลที่จะดำเนินการพัฒนาให้การแก้ปัญหาผลไม้เนี่ยได้เกิดผลอย่างจริงจังแล้วก็ต่อเนื่อง แล้วแก้ปัญหาให้เป็นรูปธรรมให้ได้ที่ผ่านมามักจะประสบปัญหาค่อนข้างจะ กล่าวหากันรุนแรงว่าการใช้งบประมาณในการดำเนินการนั้นไม่ได้ส่งผลต่อเนื่องไม่ได้ตรงไปที่สมาชิกสหกรณ์หรือแก้ปัญหาไม่ตรงจุด ปัญหาต่างเหล่านี้ได้ถูกประมวลครับ เมื่อวันที่ 23 ที่ผ่านมานะครับเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา กรมได้มีการสัมมนาเรื่องนี้เกิดขึ้นเพื่อวางระบบ ผมได้ให้นโยบายให้กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อรับผิดชอบดำเนินการนั้น จะต้องเข้าไปดำเนินการแก้ปัญหาให้ตรงจุดที่สุดเกิดประโยชน์มากที่สุด เงิน200 ล้านบาทไม่ใช่แค่ครั้งเดียวจบสามารถบริหารจัดการให้เงินสามารถที่จะแก้ปัญหาผลไม้ทั้งฤดูกาลได้ เงินอาจจะไม่มากแต่ถ้ามีการบริหารจัดการที่ดีใช้ระบบการบริหารจัดการของสหกรณ์จะนำไปสู่การแก้ปัญหาทั้งระบบได้ ผมกลับเรียนตั้งแต่ต้นนะครับปีนี้ พี่น้องเกษตรกรเรายิ้มย่องผ่องใสนะครับหน้าตาแจ่มใสเข้าไปแวะตลาดไหนก็คึกคักไปหมดเพราะว่างบประมาณหรือรายได้ที่ได้จากการขายผลไม้ขอเรียนย้ำนะครับ ระบบการสหกรณ์เป็นระบบเดียวนะครับที่จะช่วยแล้วแก้ปัญหาสามารถที่จะดำเนินการบริหารจัดการดีๆแล้วเนี่ยปัญหาทุกอย่างโดยเฉพาะยิ่งพี่น้องเกษตรกรจะได้รับการแก้ไขกองทุนพัฒนากรก็เป็นกองทุนที่กองทุนหนึ่งที่ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะดำเนินการเรื่องนี้ นะครับก็เรียนฝากนะครับเจ้าที่สหกรณ์ทุกท่านที่ดูรายการอยู่พี่น้องสมาชิกสหกรณ์ที่ติดตามรายการอยู่ ใช้ประโยชน์จากการดำเนินการของสหกรณ์กระบวนการสหกรณ์แก้ปัญหาสิ่งต่างเหล่านี้แหละครับที่นำไปสู่ความมั่นคงและยั่งยืนทางเศรษฐกิจได้อย่าลืมนะครับรายการของกรมส่งเสริมสหกรณ์นั้นมีรายละเอียดอีกมากเดี๋ยวติดตามรายละเอียดนะครับว่าวิธีการดำเนินการอย่างไรบ้างท่านผอ.นิกิจกับคณะคงจะให้รายละเอียดได้ครับ
ท่านผู้ชมครับผลไม้ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับถือว่าเป็นสินค้าส่งออกที่สร้างรายได้เข้าประเทศที่สำคัญนะครับขณะเดียวกันก็นำรายได้ไปสู่พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกผลไม้ทั่วประเทศนะครับเพราะฉะนั้นกรมส่งเสริมสหกรณ์จึงมีแนวคิดที่จะเข้าไปส่งเสริมนะครับให้เกษตรกรที่ปลูกผลไม้นั้นสามารถปลูกผลไม้ให้ได้มาตรฐานในสถาบันเกษตรกรนะครับรวมไปถึงตรงกับความต้องการของตลาดด้วยนะครับวันนี้นะครับในช่วงนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้กันนะครับเกี่ยวกับการปลูกผลไม้ให้ได้มาตรฐานและก็ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคด้วยนะครับผมจะพูดคุยกับทางผู้อำนวยการสำนักพัฒนาธุรกิจสหกรณ์นะครับผอ.นิกิตอารยพิทักษ์นั่งอยู่ข้างๆผมแล้วในขณะนี้นะครับสวัสดีครับผอ.ครับ เราเจอกันเป็นครั้งที่2แล้วนะครับวันนี้เราจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของผลไม้ครับอยากให้ผอ.นิกิตช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าโครงการที่ทางกรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยเข้าไปมีส่วนช่วยดูแลเกี่ยวกับการปลูกผลไม้ให้ได้คุณภาพตรงนี้นะฮะถือได้ว่าทางกรมส่งเสริมสหกรณ์มีแนวคิดยังไงถึงเล็งเห็นความสำคัญในเรื่องนี้ครับ
ครับก็เนื่องจากกรมส่งเสริมสหกรณ์มีหน้าที่ดูแล
ครับ
นะครับสถาบันเกษตรกรคือสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรและส่วนหนึ่งสมาชิกสหกรณ์เหล่านี้เป็นผู้ปลูกผลไม้เนื่องจากประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศเขตร้อนมีผลไม้เมืองร้อน
ครับ มีให้เลือกหลายชนิด
นะหลายชนิดครับ
มีอยู่หลากหลายนะฮะครับ
และทีนี้เวลาผลไม้มันออกเป็นฤดูกาล
ครับ
ถ้าออกมาเยอะๆก็จะเกิดปัญหานะครับในเรื่องของการล้นตลาด
ครับ
นะครับทำให้ราคาตกต่ำทีนี้กรมส่งเสริมสหกรณ์ก็ได้รับนโยบายจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ครับ
นะครับเข้ามาเราใช้ระบบสหกรณ์เข้ามาช่วยแก้ปัญหา
ครับ
ในเรื่องนี้เราทำมา 2-3 ปีแล้วนะครับมาตรการอันหนึ่งก็คือ ส่งเสริมในด้านการผลิต
ครับ
ตั้งแต่การผลิตถ้าสมาชิกสหกรณ์หรือเกษตรกรสามารถผลิตผลไม้ให้ได้คุณภาพ
ครับ
ตรงตามความต้องการของตลาด ก็สามารถจะยกระดับราคาหรือเพิ่มมูลค่าขึ้นได้
ครับ
เพราะถ้าสินค้ามีคุณภาพเป็นความต้องการแน่นอนทุกอย่างนะครับตลาดต้องการเนี่ยคุณภาพเขาต้องการผลไม้ที่มีคุณภาพ
ครับ
ทางกรมส่งเสริมสหกรณ์ก็เลยมีนโยบายไปส่งเสริมเกษตรกรตั้งแต่แปลงผลิตคือสวนต่างๆนะครับเช่นภาคตะวันออกเนี่ย
ครับ
มีจันทบุรี
ครับ
ระยองตราด
ครับ
นะครับผลไม้จะออกก่อน เขาก็จะมีทุเรียนเงาะมังคุดลองกองที่เป็นผลไม้ส่วนใหญ่
ครับ ฮะ ครับ
นะครับและทางภาคใต้ก็มีชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตลอดลงไปจนถึง3จังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
นะครับก็จะมีผลไม้เช่นเดียวกันพวกทุเรียนภาคตะวันออกเพราะภูมิอากาศใกล้เคียงกัน
ก็คือเหมือนกับที่ตะวันออก ครับ ครับก็มีทั้งทุเรียน
นะครับ ทุเรียน
เงาะ
เงาะมังคุด
มังคุด
ลองกองเช่นเดียวกัน
ลองกองนะฮะ 4ชนิดอันนี้คือภาคใต้กับภาคตะวันออกเหมือนกันส่วนภาคอื่นๆนะครับ
ฮะ ครับ ภาคอื่นๆก็ภาคเหนือ
ฮะ
ภาคเหนือก็จะมีลำไยลิ้นจี่นะครับก็จะออกมาหลังจากผลไม้พวกนี้ออกนะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้กรมส่งเสริมสหกรณ์ก็ไปสนับสนุนให้สถาบันเกษตรกรคือสหกรณ์การเกษตรและก็กลุ่มเกษตรกร
ครับ
ได้ดำเนินการตรงนี้ นะครับตั้งแต่ปัจจัยการผลิตการใช้ปุ๋ยใช้ยานะครับเพื่อให้ผลไม้ของเกษตรกรที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ได้รับการรับรองคุณภาพ
ครับ
นะครับ
คือการจะเข้าไปควบคุมคุณภาพของผลไม้เนี่ยนะฮะให้ได้ดีให้ได้มาตรฐานเนี่ยไม่ได้เข้าไปแค่ช่วงที่ผลไม้ออกมาแล้วแต่ว่าต้องไปดูตั้งแต่กระบวนการปลูกตั้งแต่แรกเริ่มเลยใช่ไหมครับผอ.ครับ
การปลูกตั้งแต่แรกเริ่มเลยครับ
ครับ
แล้วเราก็ จัดให้องค์ความรู้โดยเชิญทางกรมวิชาการเกษตรกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับมาให้คำแนะนำแก่สมาชิกสหกรณ์ที่ปลูกผลไม้
ฮะ ครับ อืม
นะครับก็เจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์ด้วยก็จะเป็นพี่เลี้ยง
ครับ
ก็ได้รับความรู้นะครับแล้วก็บริหารจัดการตรงนี้แล้วก็มาส่งเสริมในด้านการจัดการ
ฮะ ครับ
เมื่อผลผลิตจะออกมากนะครับในรอบปีที่ผ่านมากรมส่งเสริมสหกรณ์ก็จัดเวทีสร้างเครือข่ายพันธมิตร
อืม ครับ
ในด้านการบริหารจัดการ
ครับ
นะครับเพื่อแก้ปัญหา ผลไม้นะครับก็โดยมีผู้ส่งออก
อืม
นะครับ modern trade
ครับ
ผู้ประกอบการค้าภายในประเทศ
ครับ
เครือข่ายสหกรณ์ด้วยกันให้มาจัดเวทีแลกเปลี่ยนความรู้ความต้องการ
อืมครับ
แล้วก็ให้คณะกรรมการของสหกรณ์
ครับ
พนักงานของสหกรณ์เจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์
ครับ
ร่วมกัน
อืม
นะครับแล้วก็มีข้อตกลง
ครับ
ในการดำเนินการ
เพราะฉะนั้นคือหมายความว่าคือผลผลิตที่ออกมาที่มีคุณภาพดีที่ผอ.บอกเนี่ยไม่ได้จำหน่ายเฉพาะแต่ส่งออกอย่างเดียว
ครับ
แต่ว่าเราจำหน่ายในประเทศเองด้วยเหมือนกันก็มีตลาดที่อยู่ภายในประเทศที่จะคอยรับซื้อเหมือนกัน
ด้วยเหมือนกัน ภายในประเทศ รับซื้อเช่นเดียวกัน
แต่ว่าคำว่าที่มีคุณภาพเนี่ยนะบางทีมันอาจจะฟังแล้วเป็นเรื่องที่ไกลตัวสักเล็กน้อยนะฮะคือชาวบ้านฟังท่านผู้ชมฟังอยู่ในขณะนี้บอกว่าแม่เราจะปลูก ผลไม้แต่ละชนิดไม่ว่าอย่างที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าทั้งลองกองนะฮะทุเรียนหรือเงาะเนี่ยให้ได้มาตรฐานเนี่ยดูยังไงทางกรมเนี่ยจะเข้าไปดูแลแล้วบอกว่าเนี่ยคือได้มาตรฐานแล้ว
มาตรฐานก็มีเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้นะครับก็โดยสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรก็จะกำหนดเกณฑ์มาตรฐาน
ครับ ครับ คือทางกรมส่งเสริมสหกรณ์ไม่ได้กำหนดเองแต่มีหน่วยงานเฉพาะ
กรมวิชาการ ครับเราไม่ได้กำหนดเอง มีหน่วยงานเฉพาะ
ยังไงบ้างนะฮะ
ให้การรับรองตั้งแต่การดูแลแปลงดูแลสวนการใช้ปุ๋ยการใช้ยา
ครับ อืม ฮะ ครับ
นะครับก็ต้องอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานและก็ผลผลิตออกมาได้ดี
ซึ่งทางกรมส่งเสริมสหกรณ์ก็จะเข้าไปดึงหน่วยงานเหล่านี้มาให้ความรู้ให้กับประชาชนที่เป็นสมาชิกสหกรณ์นะฮะที่อยู่ในสถาบันเกษตรกร การที่อยู่ในสถาบันสหกรณ์กับเป็นเกษตรกรรายย่อยที่จำหน่ายผลไม้ทั่วๆไปเนี่ย ข้อดีจะแตกต่างกันยังไงนะครับ
ครับก็แน่นอนว่าเรามีองค์กรรองรับเราสามารถรวบรวมผลผลิต
ครับ ฮะ
ได้ประมาณตามความต้องการของตลาด
ครับ
แล้วก็เชิญหน่วยงานที่มาให้ความรู้ในด้านคัดเกรดในด้านให้คุณภาพนะครับก็สามารถตรงตามความต้องการของตลาดนั้นราคามันก็ยกระดับขึ้นเพิ่มมูลค่าของผลไม้นี้
ครับ ฮะ ครับ
นะครับแล้วนอกจากนั้นกรมส่งเสริมสหกรณ์ยังสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียน
อืม
ให้กับสถาบันเกษตรกร
ครับ
คือสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร
ครับ
ในการที่จะไปรวบรวม ผลผลิตนะครับและเกษตรกรสมาชิกก็จะได้เงิน
อืม ครับ
ไปก่อนนะครับแล้วสหกรณ์ก็ไปรวบรวมแล้วก็นำส่ง ผู้ส่งออกนะครับ modern trade
ครับ
พ่อค้าภายในประเทศ แล้วก็เครือข่ายสหกรณ์เกษตรกร็ก็สามารถ
ก คือเพราะว่าเรามีเงินทุนหมุนเวียน
มีทุนหมุนเวียน
ปีหนึ่งเท่าไหร่นะครับผอ
200 ล้าน
200 ล้านนะฮะที่จะคอยดูแลและเราก็จะบริหารจัดการต่อกับจำนวนที่มีการรับซื้อมาทั้งหมดในการออกไปสู่ช่องทางต่างๆทั้งในและก็ต่างประเทศ
ครับ ครับ ต่างๆ ประเทศครับ
นะครับมองดูเรื่องของพื้นที่เป้าหมายที่เมื่อสักครู่นี้ผอ.บอกนะครับมีตอนนี้มีทั้งหมดกี่จังหวัดที่เราดูแลอยู่ฮะ
ดูแลตอนนี้
ที่หลักๆเห็นบอกมี3ภาคใช่ไหมครับ
ครับ3ภาคภาคตะวันออกก็มีจันทบุรีระยองตราดนะครับ
ครับ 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 อันนี้คือภาคตะวันออก
ภาคตะวันออก
ครับ
ภาคใต้ก็จะมีชุมพรสุราษฎร์นครศรีธรรมราชและก็ไป3จังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ ฮะ ฮะ
เราก็ร่วมกับหน่วยงาน
ครับ
อื่นเช่นสอบต.กระทรวงมหาดไทยช่วยกันตรงนี้นะครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็ภาคเหนือ
อืม
ก็8จังหวัดที่ปลูกลำไยลิ้นจี่
ลิ้นจี่
ฮะ
ตรงนี้เนี่ยนะฮะคือคงจะต้องให้ผอ.เนี่ยนะฮะช่วยให้คำแนะนำกับคนที่สนใจอาจจะเป็นในส่วนของทางผู้ค้าหรือแม้แต่เกษตรกรผู้ปลูกเองอาจจะเป็นสมาชิกอยู่หรืออาจจะไม่ได้เป็นสมาชิกอยู่อยากจะให้แนะนำถึงข้อดีในการเข้ามาเป็นส่วนร่วมของสถาบันเกษตรกรการเข้ามาขอคำแนะนำปรึกษาการใช้หลักการสหกรณ์เข้าไปเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการในการทั้งปลูกผลไม้หรือแม้แต่การรับซื้อต่างๆเนี่ยนะครับตรงนี้จะมีจุดดียังไงและจะเข้ามามีส่วนร่วมนี้ได้ยังไงบ้างครับ
ครับก็ในวงการผลไม้นะครับทั้งที่เป็นสมาชิกสหกรณ์เกษตรกรรายอื่นนะครับแล้วก็พ่อค้าหรือว่าถ้าต้องการเนี่ยกรมส่งเสริมสหกรณ์โดยสำนักพัฒนาธุรกิจสหกรณ์
ครับ ครับ
เราก็จะเปิดเว็บไซต์นะครับ
อืม
มี ผู้ผลิต
ฮะ
ว่ารายใดบ้าง
ครับ
นะครับที่ผลิตสินค้ามีเงาะมีลองกองมีทุเรียนมีมังคุดที่ใดบ้างนะครับแล้วเราก็ประสานงานเช่นตัวอย่างเราก็มีสหกรณ์ที่สามารถดำเนินการได้เช่นที่จันทบุรีเนี่ยสหกรณ์การเกษตรเขาคิชกูฏสหกรณ์เมืองจันทบุรีนะครับ
ครับ ครับ อืม
สหกรณ์ ท่าใหม่แล้วก็ระยองอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็พอไปทางใต้ก็สหกรณ์การเกษตรนาสารนะครับพวกนี้เราสามารถจัดให้เขามาพบกันแล้วก็ถ้าจะติดต่อผ่านสำนักงานสหกรณ์จังหวัด
ครับ ฮะ ครับ
ตามที่ยกตัวอย่างมาก็สามารถติดต่อได้เพราะเราก็สามารถเชื่อมโยง
ฮะ ครับ
เว็บไซต์ถึงกันทั้งหมด
ครับท้ายที่สุดแล้วก็ต้องให้ผอ.บอกนะฮะบอกว่าการจะเข้ามาทำให้สินค้าที่เรามีอยู่จริงๆอาจจะครอบคลุมถึงสินค้าประเภทอื่นๆด้วยนะครับให้ได้มาตรฐานเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากไหมยุ่งยากไหมด้วย
ฮะมันก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับเพราะถ้าเราไม่มีการพัฒนานะครับมันก็จะไม่สามารถขยายและก็เพิ่มมูลค่าอะไรต่างๆนะครับ
ครับ ครับ ฮะ ครับ
เพราะเป็นสิ่งจำเป็นระบบสหกรณ์นี้สามารถเข้ามาช่วยตั้งแต่ด้านการผลิต
ครับ อืม
ด้านการบริหารจัดการ
ครับ
แล้วก็ด้านการตลาด
ครับ
ในการรวมตัวกันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ครับ
ตรงนี้มันก็จะขยายแน่นอนว่าการทำงานมันต้องมีปัญหาอุปสรรคแต่ก็สามารถพัฒนาเราอาศัยเครือข่าย
ครับ
พันธมิตร
อืม
ทุกส่วนนะครับเข้ามาช่วยร่วมกันพัฒนาให้สหกรณ์สถาบันเกษตรกรมีความเข้มแข็งแล้วก็จะเป็นที่พึ่งของเกษตรกรได้ในอนาคต
ครับ แล้วอนาคตจะมีหน่วยงานอื่นๆเข้ามาเพิ่มเติมโดยเฉพาะเรื่องการรับรองคุณภาพอีกไหมครับ
ไอ้ตรงนี้เราดำเนินการอยู่
ครับ
นะครับเพื่อมุ่งหวังว่าถ้า สามารถรับรองคุณภาพได้ทั้งสหกรณ์
อืม ครับ
แล้วก็เราก็จะ สร้างระบบ
อืม
ในการตรวจสอบย้อนกลับ
ครับ
นะครับ สมาชิกผู้ปลูกแต่ละสวนแต่ละสวนก็จะมีบาร์โค้ด
ครับ
ถ้าเราทำได้ถึงขั้นนั้นมันก็จะสามารถพัฒนาเพิ่มขึ้นได้อีก
ครับ
นะครับคุณภาพผลไม้ไทยก็จะเป็นที่ ยอมรับของทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ
ครับ
นะครับ
ครับ และนี่ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นข้อดีของการนำหลักการสหกรณ์นะครับมาปรับใช้ในการส่งเสริมให้เกษตรกรที่อยู่ในสถาบันสหกรณ์นั้นปลูกผลไม้ไทยให้ได้คุณภาพและก็ตรงกับความต้องการของตลาดนะครับเพราะว่าเราลืมไม่ได้นะครับว่าผลไม้ไทยนั้นสามารถสร้างรายได้เข้าสู่ประเทศได้ปีละมหาศาลนะครับซึ่งรายได้เหล่านี้นะครับก็จะไปถึงมือเกษตรกรให้กินดีอยู่ดีนะครับแล้วก็สามารถสร้างสังคมชุมชนให้เกิดความเข้มแข็งและก็เติบโตทางเศรษฐกิจได้อย่างยั่งยืนด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับผอ.นิกิจที่เข้ามาร่วมรายการกับเราในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ และในช่วงนี้นะครับเราไปต่อกันที่สาระดีๆในช่วงของเรื่องเล่าชาวสหกรณ์ครับ
เรื่องเล่าชาวสหกรณ์วันนี้จะพาคุณผู้ชมสัญจรไปที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เพื่อไปตรวจเยี่ยมกิจกรรมส่งเสริมอาชีพของพี่น้องสมาชิกสหกรณ์การเกษตรการพืชผลจำกัด ที่นั่นมีอาชีพใดบ้างที่ได้รับการส่งเสริม ตามไปดูกันดีกว่าค่ะ กรมส่งเสริมสหกรณ์มีนโยบายส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาอาชีพให้กับพี่น้องสมาชิก ในขบวนการสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร เพื่อให้สามารถพึ่งตนเองและสร้างรายได้ให้กับธุรกิจของสหกรณ์ในสภาพเศรษฐกิจที่มีการแข่งขันกันสูงในยุคปัจจุบัน เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2554 นายวินัย กสิรักษ์ รองอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้เดินทางลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อตรวจเยี่ยมกลุ่มวิสาหกิจชุมชน หัตถกรรมกกและผือบ้านแดง และกลุ่มแพทย์แผนไทย ตำบลนาพิน ซึ่งทั้งสองกลุ่มอาชีพอยู่ในความดูแล และส่งเสริมพัฒนาอาชีพของสหกรณ์การเกษตรการพืชผลจำกัดค่ะ
กรมส่งเสริมสหกรณ์มีหน้าที่ที่จะส่งเสริมให้สหกรณ์ให้ได้เข้มแข็งรวมทั้งสมาชิกด้วย นั้นสมาชิกโดยปกติแล้วก็จะมีอาชีพ เช่นทำนาทำไร่อยู่แล้ว นั้นสิ่งหนึ่งที่กรมไม่ละเลยก็คือเรื่องการส่งเสริมกลุ่มอาชีพ นั้นกลุ่มอาชีพวันนี้ได้มาเยี่ยมที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับโดยมีสหกรณ์การเกษตรการพืชผลจำกัด เป็นผู้ดูแลอยู่ ซึ่งคณะกรรมการก็ได้รายงานผลการดำเนินงานมาประสบผลสำเร็จกำไร10 กว่าล้าน นั้นสิ่งที่ละเลยไม่ได้คือกลุ่มอาชีพ ซึ่งเป็นพื้นฐานที่จะมีรายได้เสริม
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนหัตถกรรมกกและผือบ้านแดง ตำบลบ้านแดง เกิดจากการรวมตัวกันของกลุ่มสตรีสหกรณ์บ้านแดง เพื่อสืบสานงานหัตถกรรมที่หลากหลายจากต้นกก และเพิ่มรายได้ให้คนในหมู่บ้าน ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวได้รับความสนใจ กลายเป็นหนึ่งในงานที่เป็นเอกลักษณ์อันทรงคุณค่าของจังหวัดอุบลราชธานีค่ะสำหรับกลุ่มแพทย์แผนไทยตำบลนาพินนั้นเกิดจากการรวมตัวกันของกลุ่มสตรีผู้ปลูกและผลิตสมุนไพรไทยบ้านนาพิน กลุ่มนี้ได้รวบรวมภูมิปัญญาชาวบ้านเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรไทยและการผลิตแปรรูปสมุนไพรไทยไว้ให้บริการและให้ความรู้แก่นักเรียนนักศึกษาและกลุ่มที่สนใจเข้ามาศึกษาค่ะ และทั้งหมดนี้คือความเข้มแข็งของการรวมกลุ่มในการประกอบอาชีพของสหกรณ์การเกษตรการพืชผลจำกัดค่ะหากสหกรณ์ใดจะนำไปเป็นแบบอย่างก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์แต่อย่างใดนะคะ เรื่องเล่าชาวสหกรณ์วันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมครับสำหรับสหกรณ์นั้นถือว่าเป็นองค์กรทางเศรษฐกิจที่มีความสำคัญนะครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนครับเพราะฉะนั้นต้องอาศัยการพัฒนาที่มีประสิทธิภาพนะครับจึงจะสามารถพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมให้เติบโตไปพร้อมกันนะครับโดยที่ไม่ไปทำลายสภาพแวดล้อมระบบนิเวศหรือแม้แต่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับสมาชิกด้วยกันเองนะครับหากว่าท่านผู้ชมนะครับมีข้อคิดเห็นคำแนะนำติชมนะครับสามารถส่งเข้ามาอย่างที่อยู่ของรายการได้นะครับที่ตู้ปน26ปนสจตุจักรแขวงลาดยาวกรุงเทพ 10900 นะครับแล้วก็วันนี้พิเศษนะครับทางรายการของเรานะครับจะมีของที่ระลึกมอบให้กับท่านผู้ชมที่ส่งจดหมายเข้ามาร่วมสนุกกับรายการ 2 ท่านแรกนะครับเป็นของที่ระลึกจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ครับส่วนอีกหนึ่งช่องทางนะครับสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่เว็บไซต์นะครับ cpd.go.th นะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ครับสำหรับสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนาในวันพุธหน้าเวลาเดิมนะครับทางช่อง 11 แห่งนี้ส่วนวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะครับผมและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
สหกรณ์ช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลรักษาผลประโยชน์ให้เท่าเทียมยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีคุณธรรมนำทางดังแสงเทียนสังคมไม่เสี่ยงท้องถิ่นไม่ยากจน สหกรณ์มีความสามัคคีคิดดีทำดีเพื่อวันนี้ประเทศไทยด้วยสมองและสองมือคนไทย รวมพลังพัฒนาชาติไทยสู่ความยิ่งใหญ่ประเทศไทยจงเจริญ